พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง บุคคลแตกต่างด้วยกฎแห่งกรรม เพราะเหตุที่เราไม่หวังผลตอบแทน บุญกุศลจะสนองแก่เราเอง เงินไหลนองทองไหลมา จะคิดอ่านทำอะไรก็ได้ผลสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการ มีแต่ความเจริญจะได้อยู่ในแวดวงสิ่งแวดล้อมที่ชื่นใจ ไม่มีการทะเลาะวิวาทกัน จะมีแต่สิ่งที่เป็นมงคลในบ้าน อันนี้บางคนทำได้ยาก เพราะสันดานทำไม่ได้ นิสัยไม่ให้ รูปร่างก็ดีๆ แต่นิสัยไม่ให้ บางคนเข้าใจว่าคนอื่นคงเหมือนเรา และเราเหมือนคนอื่นเขา เหมือนไม่ได้ เพราะแตกต่างด้วยกฎแห่งกรรม เหมือนกันไม่ได้ การแต่งกายก็ไม่เหมือนกัน บางคนชอบทรงนั้นทรงนี้ ถ้าเคยชอบอย่างไรไปใช้อย่างอื่นมันก็ไม่พอใจ ไม่สบายใจ เป็นที่การฝึก เราเคยทำอย่างนี้แล้วไปทำอย่างนั้น มันก็ทำไม่ได้ ก็ธรรมดา เพราะกฎแห่งกรรมนี้มันแยกประเภทของสรรพสัตว์ เหมือนกันไม่ได้ เราจะดูกฎแห่งกรรมได้จากเห็นหนอ รู้หนอ คิดหนอ เข้าใจหนอ และกำหนดกิเลสได้ในตัวเรา ธาตุอายตนะจะโง่หรือฉลาด อยู่ที่อายตนะหก อยู่ที่อินทรีย์ หน้าที่นี้เอง ตา หู จมูก ลิ้น กาย จิต จะโง่หรือไม่โง่ อยู่ที่ตรงนี้ จะฉลาดหรือมีปัญญา อยู่ที่ตา หู ทำได้จริงหรือเปล่า เปล่าเลย มันก็ไม่ได้ ก็ได้แค่นั้น ที่กำหนดก็ไม่รู้ด้วย และรู้ไม่จริง ที่ท่านทั้งหลายทำนี่ก็ต้องการเอาเป็นนิสัยปัจจัย เพื่อทำต่อเนื่องต่อไปในอนาคต เพื่อแก้ปัญหาปัจจุบัน จากการกำหนดตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจนี่เอง นี่มันอยู่ตรงนี้ มันโง่หรือฉลาดมันอยู่ตรงนี้เอง ขันธ์ห้า รูปนามก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการกระทำของแต่ละท่านนี้ เราดูได้จากตัวเรา สังเกตได้จากตัวเรา เจริญกุศลภาวนา มีหน่วยกิตครบ เราจะรู้ได้เองว่าตัวเรามีปาณาติบาตติดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องรับใช้หนี้ในชาตินี้แน่ รับใช้หนี้อะไร ก็เช่นว่าเราอาจจะต้องโดนรถชน อาจจะต้องโดนฆ่าตาย หรืออาจจะต้องโดนใส่ร้าย มันจะบอกเราเองก่อนที่จะไปบอกคนอื่นเขา อันนี้อาตมาก็ได้ประสบมาเองเป็นต้น เช่น มีปาณาติบาตฆ่าสัตว์ติดตัวมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรารู้แจ้งแก่ใจ รู้วันตายว่าจะต้องตายอย่างไร รถชนตาย โดนยิงตาย โดนอุบัติเหตุตาย หรืออาจจะง่อยเปลี้ยเสียขา โดนทรมาน โดนหนอนกินจนชีวิตหาไม่ มันจะบอกเหตุการณ์ชัดในตัวเราก่อน ในเมื่อบอกตัวเราได้ ดูคนอื่นมันก็บอกได้ เราอ่านภาษาอังกฤษที่นี่จบ ไปอ่าน เอ บี ซี ที่ไหน มันก็ต้องผสมสระ ผสมอักษรเข้า แล้วก็แปลความหมายของศัพท์ได้ นั่นแหละ เช่นเดียวกัน เราจะรู้ได้ว่าเห็นหนอ คนนี้มีปาณาติบาตติดมา ก็จะรู้ได้เลยว่า กฎแห่งกรรมคนนี้จะต้องเป็นอัมพาต คนนี้จะต้องไปเป็นอุบัติเหตุ คนนี้ต้องไปโดนรถชนตาย มันบอกชัด มีประโยชน์มากสำหรับผู้ทำได้ มันมีประโยชน์อย่างนี้
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง